แจ้งข่าวดีพี่น้องประชาชนคนไทยที่เป็นเกษตรกรทุกๆคนนะคะ ข่าวดีของพี่น้องเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนแล้วนะคะ แล้วก็ที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตร สามารถขอใช้ไฟเกษตรกรในราคาถูกกว่าเดิมได้นะคะ โดยการใช้ไฟเกษตรกรนะสามารถดำเนินการในเรื่องของการสูบน้ำการจ่ายไฟ จ่ายไฟในสวน ไร่นา หรือว่าวิธีอื่นใดที่เกษตรกรอยากจะขอรับสิทธิ์ในส่วนของการช่วยเหลือจากทางภาครัฐ ในการใช้ไฟเกษตรกรในราคาถูกกว่าเดิม ติดต่อที่ไหนทำอย่างไร วันนี้มีรายละเอียดมาฝากคุณผู้ชมค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศ วันนี้พาคุณผู้ชมไปติดตามข้อมูลข่าวสารจากเพจ BAC Thailand ของทางธนาคารธกสนะคะ ก็แจ้งข่าวดีเกษตรกร เมื่อวันที่ 12 มีนาคม 2567 ที่ผ่านมา ถึงเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตร และก็เกษตรกรท่านไหนที่มีความประสงค์อยากจะใช้ไฟเกษตรกรในราคาที่ถูกกว่าเดิม สามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้ ซึ่งการใช้ไฟเกษตรกรค่ะสำหรับเดินเครื่องสูบน้ำ การจ่ายน้ำ การจ่ายไฟในสวน ไร่นาเป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะทำให้เกษตรกรสะดวกสบายมากขึ้น ซึ่งอัตราค่าไฟตรงนี้อาจจะแตกต่างจากค่าไฟบ้านทั่วไป หลังจากมีการพิจารณารายละเอียดแล้วนะคะ เอกสารครบถ้วนก็จะมีการติดต่อการไฟฟ้าเพื่อให้เกษตรกรที่ลงทะเบียนไว้นะคะ ได้ใช้ไฟเกษตรกรได้เลยค่ะ ส่วนขั้นตอนในการลงทะเบียนคุณผู้ชมมาฟังไปพร้อมๆกันค่ะ เกษตรกรท่านไหนที่ขึ้นทะเบียนแล้วขอใช้ไฟเกษตรกรได้ในราคาถูก เอกสารที่จะต้องเตรียมก็คือสำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาโฉนดที่ดิน แล้วก็สำเนาทะเบียนเกษตรกรเตรียมไปด้วยนะคะในการลงทะเบียน ส่วนขั้นตอนในการใช้ไฟเกษตรกรค่ะ 1 ค่ะ ขอเลขที่บ้านจะต้องมีบ้านพักแล้วก็มีห้องน้ำด้วย ยื่นเรื่องได้ที่ท้องถิ่นอบต.เทศบาลใกล้บ้านท่านได้ค่ะ แล้วก็ยื่นเรื่องได้ที่การไฟฟ้าในพื้นที่ รวมจะร่วมกับเพื่อนบ้านที่อยู่ในละแวกเดียวกัน 3 หลังขึ้นไปก็สามารถทำได้นะคะคุณผู้ชม ถ้าเกษตรกรท่านไหนสนใจก็ไปลงทะเบียนตามนี้นะคะคุณผู้ชม นี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากเลย หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ สวัสดีค่ะ